จะพามาดูหมูครับทุกคนหมูที่ฟาร์มใหญ่ที่สุดในประเทศครับทุกคนปรบมือครับ อันนี้ครับเป็นฟาร์มหมูของตาผมครับก็คือมันคล้ายๆเหมือนหมีแพนด้าครับทุกคนน่ารักมากเลยนี่ครับ ทุกคนครับสองตัวกำลังรักกันนี่ฮะ นี่ฮะ
君の虜になってしまえばきっとこの。
บ่าวสาวครับ นี่ครับเฮ้ยอุด แหมจีบสาวนะเราอ่ะนี่ครับนี่ครับตัวที่เหลือครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันครับทุกคนแต่ว่า มันต่างทำไมตัวมันไม่เท่ากันวะกูยังไม่ได้กินข้าวกูหิวข้าวกูจะไปกินข้าวก่อนรอหมูตั้งแต่4 โมงเย็นครับทุกคนจนถึงประมาณสักเป็นเวลาประมาณสัก สองทุ่ม45นะครับทุกคนเห็นปะนั่นแหละครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูแล้วกันหิว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมอยู่ที่บึงกาฬครับทุกคนหนีจากออกกรุงเทพครับเพราะว่าวุ่นวายครับทุกคนหนีมาที่บึงกาฬครับตอนนี้ครับผมได้มาพักผ่อนที่บ้านครับทุกคนวันนี้ครับผมมาดูฟาร์มหมูของตาผมนะครับทุกคนตาผมเนี่ยน่าจะเลี้ยงมาประมาณสัก30 ปีได้แล้วมั้งครับทุกคนก็คือฟาร์มเป็นฟาร์มแรกครับทุกคนในหมู่บ้านครับทุกคนปรบมือครับ เป็นฟาร์มหมูที่ยิ่งใหญ่เป็นฟาร์มหมูที่ยิ่งใหญ่ครับทุกคนในประเทศครับปรบมือครับทุกคน แพ้ว่าพี่เหมือนบ้าว่าตอน YouTube นี่แหละครับคือการถ่าย YouTube ของจริงครับน้อง โอเคครับเราจะไปดูหมูนะครับทุกคนนี่ครับหมูของตาผมครับเดี๋ยวไปดูฟาร์มหมูกันเลยครับทุกคนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนวันนี้ครับผมจะพามาดูหมูครับทุกคนหมูที่ฟาร์มใหญ่ที่สุดในประเทศครับทุกคนปรบมือครับ อันนี้ครับเป็นฟาร์มหมูของตาผมครับก็คือ ขายมาแล้วครับกี่ปีแล้ววะ30 ปีครับทุกคนเลี้ยงหมูมาตั้งแต่ตอนผมเด็กๆครับทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มหมูของตาผมครับทุกคนเนี่ยโซนนี้ก็จะแบบตรงนั้นก็จะต่อเติมไปใช่ปะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะแบบต่อเติมไปครับทุกคนตรงนี้ก็น่าจะปรับพื้นที่ใหม่ครับทุกคนน่าจะปรับพื้นที่ใหม่ใช่ปะตรงนี้น่าจะขยายออกไปนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็มีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนผมจะพาไปดูหมูแต่ละตัวกันครับทุกคนว่าหมูที่เนี่ยมันสวยแค่ไหนครับทุกคนก็ถ้าใครอยากได้ครับให้กูเบอร์โทรอะไรวะ What the fuck? ฮะมีเบอร์โทรไหมเดี๋ยวกูขึ้นไว้เนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับทุกคนถ้าใครอยากได้หมูครับการครับทุกคนที่ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับทุกคนปรบมือครับ ไปครับทุกคนผมจะพาไปดูครับไปนี่ครับเนี่ยครับก็จะเป็นแบบโซนเนี้ย ไอ้ฝั่งเนี้ยก็น่าจะแบบต่อเติมกันไปเรื่อยๆครับทุกคนเดี๋ยวอนาคตครับตาผมก็น่าจะแบบต่อเติมกันไปครับทุกคนไปครับทุกคนผมจะพาไปดูหมูแต่ละตัวครับว่ามันชื่ออะไรบ้างมันชื่ออะไรวะ What the fuck? ตัวเนี้ยเป็นตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวเมีย
ตัวนี้เป็นตัวเมียครับทุกคนแต่กี่ปีแล้วผมไม่รู้ครับ กูไม่รู้มึงก็บอกเขาดิกูไม่รู้ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับทุกคนแม่พันธุ์แต่มันเขาเรียกว่าสีอะไรนะ
ตาล
สีน้ำตาลครับทุกคนแต่ผมไม่รู้นะผมบอกแล้วผมไม่รู้จริงๆก็คือมีแต่ตาผมกับน้องผมครับที่ดูหมูอยู่ครับตอนนี้หมูก็กำลังจะคลอดอยู่นะครับทุกคนนี่มาดูนี่ครับ ตัวนี้ครับทุกคนที่กำลังจะคลอดครับแต่เขาคลอดออกมาแล้วครับทุกคนหนึ่งตัวครับเนี่ย น้องน่ารักมากเลยจับได้ปะ จับได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูอุ้มขึ้นมาดูนี่ครับ นี่ครับทุกคนน้องน่ารักมากเลยครับนี่ครับคือแม่เขาครับทุกคน ก็แม่เขากำลังจะคลอดอีกครับเนี่ยน้องน่ารักมากเลยออกมาเนี่ย โอ้ยปล่อยหนูปล่อยหนูปล่อยหนูเขาบอกว่าอย่างเงี้ยปล่อยน้องก่อนนะครับทุกคน แล้วให้น้องเขาพักผ่อนครับทุกคนนี่ครับเรากำลังรออยู่ครับว่าจะคลอดตอนไหนครับทุกคนเนี่ย ผมก็นั่งรออยู่นะครับทุกคนผมก็นั่งรออยู่กับน้องอยู่ก็คือรอให้เขาคลอดก่อนผมก็ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงมันถึงจะคลอด
3-4 ชั่วโมงแล้วแต่แม่
3-4 ชั่วโมง ก็น้องเขาบอกว่า 3-4 ชั่วโมงครับแต่แต่ตอนนี้เขาออกมาแล้วครับหนึ่งตัวไม่เป็นไรครับรอไปก่อนครับตัวนี้ครับไปดูตัวต่อไปครับนี่ครับตัวที่เหลือครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันครับทุกคนแต่ว่า มันต่างทำไมตัวมันไม่เท่ากันวะ อะ
สายพันธุ์สายพันธุ์
อ๋อมันแต่ละสายพันธุ์อะไรบ้างวะเนี่ย มันแต่ละ
สองสายสามสายแลนลาส สาย
นั่นนะครับตามนั้นครับ <laughs> ไม่รู้ครับเนี่ยครับหมูที่มีครับทุกคนถ้าใครอยากได้ครับถ้าใครอยากได้หมูครับหมูตาสีครับทุกคนผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับที่บึงกาฬนะครับเป็นฟาร์มใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับทุกคน ปรบมือครับ ผมบอกเลยนะผมอธิบายไม่ถูกนะผมมาถ่ายหมูให้ดูเฉยๆแต่ว่าความรู้หมูเนี่ยต้องให้น้องชายผมครับกับตาผมครับเป็นคนดูแลครับ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันผมแค่วันนี้แค่มาดูเฉยๆเนี่ยน้องเขาน่ารักมากเลยเนี่ยอันนี้เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยใช่ปะเนี่ยครับทุกคน
แม่สาว
แม่สาวใช่ไหมกัดไหมเนี่ยกัดไหมเนี่ยไม่กัดใช่ไหมนี่ครับทุกคนแม่สาวครับ ไม่กล้าจับครับทุกคน นั่นแหละครับ แล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้ก็แม่พันธุ์เหมือนกัน แม่พันธุ์ครับ
รอคลอด
รอคลอดใช่ไหม และนี่ก็คือตัวผู้ครับก็คืออันนี้มันอะไรวะเนี่ย
อันนี้ตัวผู้ใช้ในการผสมพันธุ์
ใช้ในการผสมพันธุ์
อันนี้สายพันธุ์ล็อกเดนมาร์ก
ล็อกเดนมาร์ก
ใช่เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กตัวเล็ก
กูนึกว่ามันหมาวะแล้วไอ้ตัวนี้ล่ะข้างๆนี่ล่ะ
ๆอันนี้พ่อพันธุ์เหมือนกัน
พ่อพันธุ์
ใช่
โอ้ยทุกคนดูมากเลยโอ้ย
อันนี้สายพันธุ์ของคนไทยปากช่องกับพันธุ์เปียแตงผสมกัน
ของคนไทย นี่ครับยังมีอีกหนึ่งตัวครับไอ้ตัวนี้ล่ะ
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ ตัวนี้ครับทุกคนเป็นแม่พันธุ์ครับทุกคนเนี่ย ไอตัวนี้กี่ปีแล้ววะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ว่ากี่ปีอันนี้จะเข้า2 เดือนครึ่งแล้ว
2 เดือนครึ่งตัวผู้
ใช่ ตัวผู้เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเอามาตั้งแต่ตัวเล็กๆใช่สายพันธุ์ดีตัวเล็กซื้อมาประมาณ5,500เนาะ
เห็นพ่อพันธุ์มันด้วย 5,500
ใช่ถ้าปกติแล้วพ่อพันธุ์ที่เขาซื้อพ่อพันธุ์มันมาน่ะถ้าเป็นตัวประมาณเท่านี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ35,000
35,000โอเคครับทุกคนผมจะเข้าลองไปจับหมูดูนะครับทุกคนก็ นะครับลองเข้าไปดูครับน้องผมมันเลี้ยงมาครับทุกคนผมจะลองเข้าไปครับต้องปีนอย่างนี้ครับทุกคนปีน กระโดดข้ามกำแพงไปครับทุกคนเอามึงถือกล้องมากูดิกูจับมันดูดิ นี่ครับทุกคนลองดูครับจะกัดกูปะเนี่ย อุ้ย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 อุดอุดอุ้ยทุกคน คนน่ารักมากเลย กูอยากถ่ายกับมันว่ะ สมมติว่ากูเนี่ยโอ้ทุกคน มันไม่กัดใช่ไหมเนี่ย
เพราะมันไม่กัด
ทุกคนครับสองตัวกำลังรักกันนี่ฮะ นี่ฮะ
君の虜になってしまえばきっとこの
บ่าวสาวครับ นี่ครับเอ้ยอุดอุดแหมจีบสาวนะเราอ่ะนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบแม่พันธุ์นะครับทุกคน เห็นปะนี่ครับเหมือนแบบครับผู้ชายครับมาจีบผู้หญิงครับทุก คน <laughs> นี่ครับนี่จีบสาวใช่เปล่าแหมเผลอไม่ได้นะเราจีบสาวมันก็คือตอนนี้เรากำลังรอหมูออกอยู่ครับทุกคนตอนนี้ยังไม่ออกครับออกมาแล้วครับทุกคน1ตัวครับแต่ผมกำลังรออยู่ครับว่าเฮ้ยมันจะออกมาอีกตอนไหนครับต้องใช้เวลาครับไม่รู้ว่ามันนานหรือเปล่าเนี่ยครับยังมีส่วนที่แบบว่าออกมาแล้วครับทุกคนอุ้ยน้องน่ารักมากเลยแต่สีเนี่ยที่แต้มไว้เนี่ยคือแบบเอ้ย เขาทาสีไว้ทำไมวะเนี่ย
การฉีดยาเป็นเครื่องหมายฉีดยา
อ๋อที่มีสีแบบนี้นะครับทุกคนคือเครื่องหมายครับมันบ่งบอกว่าเอ้ยเราฉีดยาแล้วอย่างเงี้ยไอตัวนี้ฉีดกี่เข็มกี่เข็มอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับในคอกนี้มีกี่ตัววะเนี่ย13ตัวครับทุกคนในคอกนี้นะครับมีประมาณ13ตัวนะครับทุกคนนี่อุ้ยน่ารักมากเลย แล้วก็นี่ครับตัวที่กำลังจะออกครับทุกคนผมกำลังรอดูอยู่ครับว่าจะออกตอนไหนครับตอนนี้ออกมาแล้วครับ1ตัวครับทุกคนนี่ตัวเนี้ยน้องน่ารักมากเลยนี่ครับตัวที่ออกมาใหม่ๆครับทุกคนอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงครับเขากำลังจะออกครับทุกคนตัวนี้นะครับกำลังจะออกนะครับทุกคน ผมก็น้องผมมาดูไงแต่ว่าผมก็แวะมาดูด้วยครับทุกคนไม่รู้ว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาครับครับตาผมครับคนที่เลี้ยงหมูมานานๆครับแล้วก็เลี้ยงผมมาตั้งแต่ตอนเด็กๆครับยังไม่ออกเลยเนี่ยรออยู่เนี่ย ระหว่างที่รอคลอดนะครับทุกคนคือผมสงสัยว่าทำไมถึงนานไงครับทุกคนตัวเนี้ยถึงยังไม่ออกลูกแบบเหมือนแบบว่าออกไล่ๆกันมาอย่างเงี้ยครับทุกคนก็กี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งตัวน่าจะประมาณสัก1 ชั่วโมงได้แล้วมั้งครับทุกคนแต่ยัง
1 ชั่วโมงครึ่งละ
1 ชั่วโมงครึ่งแล้วแต่ยังไม่ออกอีกนะครับทุกคนแต่ผมจะถามน้องผมว่าเอ้ย
อ่า ยังเลย
มันแบบทำไมมันถึงช้าจังหมูหนึ่งตัวเนี่ยกี่เดือนมันถึงจะคลอดออกมาหมูหนึ่งตัวกี่เดือนมันถึงจะคลอดออกมาถ้าเวลาเราทับมันแล้วอ่ะ
ถ้าลักษณะเป็นแม่พันธุ์แล้วมันต้องใช้เวลาประมาณ114 วันใช่3 เดือน25 วันกว่าหมูแม่หนึ่งจะคลอดได้
น่าจะประมาณสัก3 เดือนครึ่งครับทุกคนแม่หมูมันถึงจะคลอดออกมาครับทุกคนหลังจากที่มันแบบอันเนี้ยมันทำไมมันถึงช้าจังวะ
ใช่ บางทีข้างในของลูกหมูที่มันระบบลำไส้ที่มันเป็นล็อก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 ของมันนะมันจะค่อยๆไหลๆมาเรื่อยๆเป็นพักเป็นพักเป็นช่วงเป็นช่วงถ้าสมมติว่าลูกหมูแม่หมูที่มันคลอด
เออ
ถี่ๆกันน่ะมันทำให้แม่หมูมันเหนื่อยแล้วก็มันมีความเหนื่อยมากมันต้องออกเป็นช่วงเป็นช่วงแต่ถ้าสมมติว่ามันทิ้งช่วงเกินไปแล้วก็สักประมาณ1
เออ อ๋อ
ชั่วโมงครึ่งเราก็จะล้วงคลอดแม่สุกร ครับอืม
มันมีแบบนี้ครับทุกคนถ้าหมูมันคลอดออกมาแบบว่าโดยที่แบบมันออกมาแบบไล่ๆกันอย่างเงี้ยนะครับทุกคนมันจะทำให้แม่หมูเหนื่อยครับทุกคนแม่หมูก็เลยใช้ระยะเวลาที่แบบการคลอดของมันนะครับทุกคนออกมาแบบสมมติว่า30นาทีออกมา1ตัว20นาทีออกมา1ตัวนี้ครับทุกคนแม่หมูจะได้ไม่เหนื่อยครับทุกคน
ใช่
ก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
บางตัวใช้เวลาประมาณ3 หรือ 4 ชั่วโมงบางตัวก็ใช้เวลาสักประมาณ5 หรือ 6 ชั่วโมงแต่เคสที่ผ่านมาคือแม่
อืม
หูตัดนะมันใช้เวลาออกตั้งแต่ตอน2 ทุ่มยันถึง6 โมงเช้า
อืม
มันใช้เวลานานมากเพราะว่าเบ็ดเสร็จคราวนั้นมันออกได้18
อืม
ตัวมันใช้เวลาคลอดยากมากแต่บางแม่น่ะคลอดง่ายบางแม่น่ะคลอดยาก
อืม
ใช่บางแม่ต้องใช้ล้วงล้วงล้วงคลอดออกอืม
อืม ต้องใช้ระยะเวลาครับทุกคนก็ต้องรอครับเพราะว่าแม่หมูมันจะเหนื่อยครับทุกคนเดี๋ยวรอครับทุกคนแป๊บหนึ่ง
สั่งไหน
นี่ครับอาจ่อยครับ
สั่งให้เลย
ผมถามเนี่ยว่ามันเป็นอย่างคือโดนเนี่ยอ่ะ
บ่เป็นมันเมื่อย
ฮะ มันเหนื่อยครับอย่างที่เขาบอกแล้วครับทุกคนถ้าหมูเนี่ยมันออกมาเนี่ยมันจะเหนื่อยครับทุกคนอาจ่อยครับเพราะว่าฟาร์มหมูของแกอยู่ฝั่งนู้นครับ
ตัว เอาขวัดขวัดขวัดดิ โอ้
กว่าจะออกมาได้แต่ละตัวนะ
แต่มันเศร้าเมื่อยสะกอนพยสีจอย
นี่ครับทุกคนตัวที่2ออกมาแล้วครับ
มันสองตัวหำตัวเดียวบ่
นี่
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยน่ารักมากตอนนี้ครับทุกคนก็ได้7ตัวแล้วครับทุกคนแต่ก็ต้องรออีกนานแค่ไหนเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูแล้วกันว่ามันจะได้กี่ตัวเพราะว่าวันนี้ครับทุกคนหิวข้าวแล้วครับหิวข้าวแล้วก็จะไปกินข้าวครับนี่ครับคือได้ประมาณ7ตัวแล้วครับทุกคนนี่ครับนี่7ตัวครับแต่ตัวนี้มันเหมือนแบบมีแพนด้ามากเลยทุกคนน่ารักมากเลยครับทุกคนนี่โอ้โห ผมเพิ่งเคยเห็นหมูออกนี่ครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวหมูครบแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูครับทุกคนกูยังไม่ได้กินข้าวกูหิวข้าวกูจะไปกินข้าวก่อนรอหมูตั้งแต่4 โมงเย็นครับทุกคนจนถึงประมาณสักเป็นเวลาประมาณสัก สองทุ่ม45นะครับทุกคนเห็นไหมนั่นแหละครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูแล้วกันหิวกินข้าวก่อนไปเจอกันพรุ่งนี้ โอเคครับทุกคนเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับตอนที่หมูออกลูกครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายครับทุกคนเพราะว่ามันดึกเหลือเกินวันนี้ครับหมูได้ออกลูกครบแล้วครับทุกคนนี่ครับทั้งหมดครับทุกคนมี14ตัวนะครับทุกคนเนี่ยแต่มันจะมีคล้ายๆแบบหมูแพนด้าไง2ตัวไงเนี่ยหมูแพนด้าเลี้ยงหมูแพนด้าไอ้เหี้ยหนูจ้ามาให้หนูขอถ่ายก่อนเลยเนี่ยครับทุกคนน่ารักมากเลยเนี่ยเห็นไหมหมูน่ารักมากเลยเห็นไหมโอ้ยมันคล้ายๆเหมือนหมีแพนด้าครับทุกคนน่ารักมากเลยนี่ครับ น่ารักครับทุกคน ก็ทั้งหมดมีประมาณ14ตัวครับทุกคนก็คือกว่าจะออกได้ครับ เมื่อคืนเนี่ยผมก็นั่งรอกับน้องผมครับก็คือถามน้องไงว่าทำไมมันถึงออกช้าจังเพราะว่าบางตัวมันก็เป็นแบบนี้ครับทุกคนก็นี่นะครับคือทั้งหมด14ตัวครับน้องเนี่ยกำลังจะกินนมอยู่นะครับทุกคนเนี่ยน่ารักมากเลยครับนั่นแหละครับ ก็ประมาณนะครับน้องอ่ะเขากำลังกินนมอยู่ครับทุกคนก็ EP นี้ก็มีเท่านี้ครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับทุกคนกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดติดตามติดตามติดตามกดแชร์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับหมูตาสีครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์มาให้นะครับนี่ครับหมูตาสีนะครับทุกคนบ๊ายบายเป็นฟาร์มหมูที่ใหญ่ที่สุดในบึงกาฬครับทุกคนโปรบมือครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย